สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Instructor Awa จาก CoreME Pilates วันนี้ครูเอวาจะมาสอนการออกกำลังกายในรูปแบบของ Pilates Mat ค่ะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายในช่วงของต้นขา มีท่าอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากท่าแรกค่ะ ชึบ เหยียดขาตรงทั้งสองข้าง เอามือศอกวางเท่ากับหัวไหล่ ตัวตรงเกร็งหน้าท้อง หายใจเข้านะคะ จากนั้นหายใจออกยกขาตรงขึ้นมาแบบนี้ โฟกัสก้นด้านนอกหนึ่งหายใจเข้า ฮึบ สอง สาม สี่ ห้า โฟกัสก้นด้านนอกนะคะ หก เกร็งหน้าท้อง เจ็ด อีกหนึ่งที แปด โอเค ท่าต่อไปค่ะ เป็นต้นขาด้านในเนาะ ยกขาข้างซ้ายไขว้มาด้านหน้าแบบนี้ ขาอีกข้างนึงเหยียดตรง เราจะเกร็งต้นขาด้านในนะคะ ฝั่งนี้ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกยกขึ้น หนึ่ง ช้าๆนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคค่ะ ท่านี้โฟกัสต้นขาด้านใน เน้นช้าๆนะคะ ต่อไปท่าที่สามนะคะ จะเป็นช่วงก้นขาแล้วก็ลำตัวเหมือนเดิม เริ่มจากวางมือแบบนี้ให้เท่ากับหัวไหล่ เหยียดขาแบบนี้ค่ะ ยกสะโพกขึ้น ให้ขนานหัวไหล่สะโพกเข่าให้เป็นแนวเดียวกันเนาะ จากนั้นเหยียดขาข้างซ้ายแบบนี้ เหยียดแขนขึ้น ฮึบ หายใจเข้ายกขาขึ้น หายใจออก เตะขาไปด้านหลัง สลับ หายใจเข้า แบบนี้สลับกันมา ชึบ เกร็งลำตัวเกร็งขา แบบนี้นะคะ ช้าๆ ชึบ วาง ต่อไปท่าที่สี่นะคะ โฟกัสต้นขาด้านในเหมือนเดิม ขากว้างค่ะ แบบนี้ ปลายเท้าชี้ออกด้านนอก ชึบ หลังเป็น neutral แบบนี้ หลังตรงไว้นะคะ ฮึบ หายใจเข้า หายใจเข้าก่อนนะ หายใจออกลง ลง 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 จากนั้นเขย่งส้นเท้าขึ้น หนึ่ง ขึ้นมา ชึบ หายใจเข้า สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ เจ็ด อีกหนึ่งที่ แปด ท่าที่ครูได้สอนไปนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก คนที่ต้องการให้ขาเล็ก แล้วก็ลดพวกเซลลูไลท์ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิด ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกาย ไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ ครั้งหน้าจะเป็นการออกกำลังกายในส่วนไหน เดี๋ยวเรามาติดตามกัน แต่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ